สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .3 นะคะ จากสัปดาห์ก่อนนะคะ เราได้พูดถึงอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำไปแล้วนะคะ ในเรื่องของไตรยางศ์นะคะ อักษรสามหมู่นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปของเรานะคะ เรื่องวันนี้ของเราก็จะเป็นการผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์ของเรานะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำความรู้จักกับตารางการผัน อ้าว ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูตารางการผัน คุณครูก็มี นิ้วมือผันวรรณยุกต์ นิ้วมือนี้จะเป็นการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ นิ้วมือจะเป็นการผันเสียงวรรณยุกต์ นิ้วมือ5นิ้วของเรา นิ้วโป้ง นิ้วโป้งของเราจะแทนด้วยสามัญ เสียงสามัญนะคะ นิ้วมือเสียงวรรณยุกต์ สามัญ นิ้วชี้ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เห็นไหมคะ 5 นิ้วของเรามีประโยชน์นะ ช่วยในการผันวรรณยุกต์ได้ อ้าว นิ้วโป้ง สามัญ นิ้วชี้ เสียงเอก นิ้วกลาง โท นิ้วนาง ตรี นิ้วก้อย จัตวา เห็นไหมคะ 5 นิ้วมีประโยชน์ช่วยภาษาไทยได้นะคะ ช่วยในการผันวรรณยุกต์ เรารู้แล้วว่า 5 นิ้วเรามีประโยชน์ เพราะฉะนั้นหนูไปดูนะคะ อักษรกลาง เห็นไหมคะ ครูบอกว่าอักษรกลาง เพราะฉะนั้นเราจำได้ไหมเอ่ย ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง มีสมาชิก 9 ตัวด้วยกันนะคะ อันไหนที่เป็นพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลาง คำเหล่านี้ขึ้นต้นด้วยกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า เหล่านี้ นักเรียนให้รู้ไว้เลยว่าเขาสามารถผันได้ครบ 5 เสียงนะลูก ผันได้ครบ 5 เสียง พื้นเสียงของเขาจะต้องเป็นเสียงสามัญนะคะ รูปและวรรณยุกต์ตรงกัน อ้าว เรามาดูนะคะลูก ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ พื้นเสียง คำว่าพื้นเสียง นักเรียนดูตรงนี้นะคะ คำว่าพื้นเสียง คำว่าพื้นเสียงจะไม่มีวรรณยุกต์ใดๆไปอยู่ข้างบนเขาเด็ดขาด เห็นไหมคะ จะไม่มี ไม่เอก ไม่โท ไม่ตรี ไม่จัตวาไปอยู่ด้านบนเขาเด็ดขาด นี่คือพื้นเสียงของเขานะคะ พื้นเสียงคือมีแค่พยัญชนะกับสระ เอ๊ะ โทษทีค่ะลูก มีแค่พยัญชนะกับสระแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี ไม่เอก ไม่โท ไม่ตรี ไม่จัตวา ไปทำให้เสียงสูง ทำให้เสียงต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นเสียงของเขาจะอยู่ที่เสียงสามัญ แล้วเวลาผันเขาผันได้ครบทุกเสียง เห็นไหมคะ เสียงเอก เสียงเอกรูปก็คือรูปเอก เห็นไหมคะ เสียงโท รูปก็รูปโท เสียงตรี รูปก็รูปตรี เสียงจัตวาก็รูป จัตวา เวลาผันนะคะใช้5นิ้วอย่างไงนักเรียนดูนะคะ ครูจะผันคำแรกคำว่า กา โทษทีลูกกา กา ก้า กา กา เห็นไหมคะ กา กา ก้า กา กา5นิ้วของเรานะคะต่อไปคำว่าบาน พื้นเสียงบานนะคะเพราะฉะนั้นเวลาผัน บาน บาน บ้าน บาน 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 บ้าน บาน บาน พื้นเสียงอางค่ะพื้นเสียงอาง อาง อาง อ่าง อ้าง อ้าง อ่าง อ้าง อ่าง อ้าง อ้าง อ่าง เห็นไหมคะ5นิ้วของเราเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปนะคะอักษรกลางเราไปดูกิจกรรมสิ เมื่อกี้คุณครูพูดไปละเรามาดู อักษรกลางผันได้กี่เสียงลูก อักษรกลางผันได้กี่เสียงได้มีรูปวรรณยุกต์กี่รูป ผันได้ อ้าวติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูสิคะ โกไปอักษรกลางผันได้5เสียงโอเค รูปวรรณยุกต์มีกี่รูป ครบ4รูปเลย รูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวา แล้วคำข้อที่2คำนี้คำว่าจ้าน คำว่าจ้านคำว่าจ้านรูปใด รูปวรรณยุกต์คือสิ่งที่นักเรียนมองไปแล้วเห็นเลย รูปคือสิ่งที่นักเรียนมองปุ๊บเห็นเลยว่ามันคือรูปอะไร มองไปสิเห็นรูปวรรณยุกต์ใดคะ รูปโทเพราะฉะนั้นรูปวรรณยุกต์โทค่ะลูก เสียงวรรณยุกต์ล่ะ นิ้วมือ5นิ้วพิเศษของเราเริ่มเลยค่ะ จานจานจาน ตกที่นิ้วกลางลูกตกที่นิ้วกลางนิ้วกลางเป็นเสียงอะไรคะ เสียง โท ตกที่นิ้วกลางเป็นเสียง โทเห็นไหมคะ ต่อไป มาดูอักษรต่อไป อักษรต่อไปอักษรสูงเห็นไหมคะอักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีสมาชิกด้วยกัน11ตัวเมื่อไหร่ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสูง เมื่อไหร่ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสูงหรือคำคำนั้นเป็นอักษรสูง นักเรียนจะผันได้แค่3เสียงลูกผันได้แค่3เสียง พื้นเสียงของเขาคือเสียงจัตวา พื้นเสียงของเขาคือเสียงจัตวาพื้นเสียงคือครูบอกไปแล้วว่าพื้นเสียงคือไม่มีวรรณยุกต์ใดๆต่อข้างบนนะคะไม่มีไม้เอกไม่มีไม้โทไม่มีไม้ตรีไม่มีไม้จัตวา พื้นเสียงคือเสียงจัตวารูปและวรรณยุกต์ตรงกัน คำว่าผา คำว่าผา คำว่าผาอันนี้คือคำพื้นเสียงนะคะคำคือพื้นเสียง พื้นเสียง เรามาดูสามัญเวลาผันอักษรสูง ให้ใช้อักษรต่ำเข้ามาช่วย พา เห็นไหมคะเวลาผันอักษรสูงเขาจะใช้อักษรต่ำเข้ามาช่วยพา นำพาเข้ามาช่วย พา ผ่าเห็นไหมคะผ่าไม่เอกนะผ้า พาผาเห็นไหมคะผา พื้นเสียงไม่มีวรรณยุกต์จะอยู่ในเสียงจัตวา เอาอักษรต่ำเข้ามาช่วยค่ะ เอาอักษรต่ำเข้ามาช่วยเอาคาเข้ามาช่วย คา ขา ขา ค่าเห็นไหมคะรูปเอกเสียงเอก คา ขา ค่า ขาขาเห็นไหมคะขา ขาเป็นเสียงจัตวา ต่อไปข้าง เอ้ย ขาง ขาง นักเรียนก็เอาอักษรต่ำเข้ามาช่วยคือคอควาย คาง ใช้อักษรต่ำในการผันช่วยนะคะ คาง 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 ข้าง ค้าง ขาง เห็นไหมคะ รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโท คาง คาง ข้าง ค้าง ขา เหล่านี้นะคะที่คุณครูนิกเอามาช่วยนี่เขาเรียกว่าการนำ อักษรต่ำเข้ามาผันช่วยเพื่อที่จะให้การผันง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะมาดู กิจกรรมของเราอักษรสูงผันได้กี่เสียงและมีรูปวรรณยุกต์กี่รูป อักษรสูงผันได้3เสียง3เสียงคือเสียงโทเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวา นะคะผันได้3เสียงคือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวารูปวรรณยุกต์หลังเมื่อกี้นักเรียนมองเห็นมีแค่กี่รูป มีแค่2รูป มีแค่รูปเอกกับรูปโทแค่นั้นเอง คำต่อไปข้อที่2คำว่าสาร คำว่าสาร รูปใด มีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มีรูปวรรณยุกต์ข้อนี้รูปวรรณยุกต์ไม่มีขีดแดดลงไป และเสียงวรรณยุกต์คือเสียงใด ใช้อักษรต่ำเข้ามาช่วยลูก ซาน ซาน สาน ซ่านสารสารเห็นไหมคะ ตกที่นิ้วก้อยคำว่าสารอยู่ที่นิ้วก้อยซานสารซ่านสารสารเห็นไหมคะนิ้วก้อยตกที่นิ้วก้อยเพราะฉะนั้นนิ้วก้อยคือเสียงวรรณยุกต์ใด นิ้วก้อยคือเสียงวรรณยุกต์จัตวา โอเค อ่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อจ้า ไปต่อที่อักษร ต่ำ อักษรต่ำอักษรต่ำนี้ผันได้3เสียงลูกอักษรต่ำนี้ผันได้3เสียง พื้นเสียงพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญลูกพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ รูปและวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันเลย รูปและวรรณยุกต์ไม่ รูปและวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะมาดูข้อนี้ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญพื้นเสียงคือไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆอยู่ข้างบนเอกโทตรีจัตวาไม่มีพื้นเสียงเขาอยู่ที่สามัญเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาผัน อ่ะคำว่าค่าคำว่าคา อ่ะ คาคา ค่า เห็นไหมคะขา อ่ะคาขาค่าค้าขา อ่ะ อ่ะยายยายย้ายย้ายเห็นไหมคะ ย้ายยายอ่ะเอาเป็นแบบนิ้วโป้งอ่ะกำไว้ดีกว่าเนาะ วางวางว่างวางหวาง เห็นไหมคะ วางวางว่างวางหวาง อ่ะ นี่คือการผัน อ่ะเพราะฉะนั้นคุณนิกถามว่าคำว่าว่างอ่ะคำว่าว่าง รูปเอกมองละเป็นรูปเอกแต่เสียงล่ะ วาง วาง ว่างวางวาง วางวางว่างว่างคือนิ้วกลางนิ้วกลางเสียงโทเห็นไหมคะตรงเป๊ะเดะเลยเห็นไหมคะนิ้วกลางเสียงโท อ้าว ไปดูกันต่อที่แบบฝึกของเราอ้าวอักษรต่ำ ผันได้กี่เสียงอักษรต่ำผันได้กี่เสียงลูก ผันได้3เสียง คือเสียงสามัญเสียงโทแล้วก็เสียง ตรี สามัญโทตรีนั่นคือเสียงของอักษรต่ำนะคะ รูปและวรรณยุกต์ รูปและวรรณยุกต์มีแค่2รูปคือรูปเอกกับรูปโท ต่อไปข้อที่2คำว่าพ่อ คำว่าพ่อรูปวรรณยุกต์ใดคะลูก คำว่าพ่อคือรูปวรรณยุกต์ รูปเอกเห็นไหมคะครูบอกว่าคำว่ารูปวรรณยุกต์คือมองปุ๊บเห็นปั๊บเลยว่ารูปอะไร แล้วเสียงล่ะ พอ พอ พ่อ เห็นไหมคะพอ พอ พอ พ่อ คำว่าพ่ออยู่นิ้วกลาง นิ้วกลางเสียงต้องเป็นเสียงโท นิ้วกลางเสียงต้องเป็นเสียงโท เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยการผันวรรณยุกต์นักเรียนลองเอาไปใช้นะคะ นิ้วมือ5นิ้วของเรา นิ้วมือ5นิ้วของเรานำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะลองดูนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ